สวัสดีครับ เที่ยวไปหัวใจสองล้อ วันนี้เราจะเดินทางไปชลบุรีกันครับ ด้วยรถมอเตอร์ไซค์600ซีซีของไทอัมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูพานครับ เทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนคร เรามาดูกันครับว่าเราจะไปถึง ชลบุรีกี่โมงครับ ตอนนี้เราพักเข้าห้องน้ำครับ ตรงนี้เลย พระตำหนักภูพานขึ้นมาประมาณ 400-500 เมตรครับ เรามาจอดตรงนี้ครับ ทางเข้าน้ำตกคำหอมครับ วิวก็จะประมาณนี้แหละครับ ตอนเช้าๆครับ ตอนนี้ประมาณ 6:30ครับ 6 โมงเช้าครับ รถก็ยังไม่ค่อยมีครับ เช้าๆอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ครับ ทางก็2 เลนครับ บนภูเขาลำบากครับ ถ้ามีรถ10 ล้อรถพ่วง แซงลำบากขนาดผมมอเตอร์ไซค์ยัง ลำบากเลยครับ ต้องตาม เนี่ยกำลังมาแล้วรถพ่วง ทางก็2 เลนสวนขึ้นเขาด้วย ถ้าฝนตกก็ ลื่นครับถนน ผมเคยโดนมาแล้วครับ4 ประตูครับ เลื้อยเป็นงูแล้วครับ กระแทกกับรถ6 ล้อ ดีที่มีประกันตอนนั้น นี่ก็จะเดินทางกันไปกาฬสินธุ์ครับ ข้ามเขาลูกนี้ไปก็กาฬสินธุ์ อำเภอสมเด็จ ตอนนี้เติมน้ำมันไปแล้ว500 บาท น่าจะถึง อำเภอศรีดา ของ นครราชสีมาครับ เติม500 ร้านคงร้านค้ายังไม่เปิดครับที่นี่ ส้มตำไก่ย่าง กาแฟ แถวนี้มีห้องน้ำครับ สะอาดสะดวกสบายครับ รถพ่วงรถ10 ล้อครับเดินทางไกลพัก ล้างหน้าล้างตากันจุดนี้ครับ ก่อนจะเข้าตัวเมืองสกลนคร ครับแค่นี้ก่อนนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะถึงชลบุรีกี่โมงครับ